มื้อนี้เห็นต้นกล้วยถิ่มลองงองอยู่แหมพี่น้อง ยายธรละโอ้ เสียดายเด้ว่าเอามาซอยให้ไก่ก่อนนะ ต้นน้อยๆ นี่ก็ได้ ไคกว่าสิปล่อยให้มันเหี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดแต่สมัยพู้น แต่ยามแล้งพี่น้องค่ะ เลี้ยงไก่น้อย สับให้มันกิน บาดทีนี้มันยังอยู่อยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ที่ยายธรบ่ได้ลงให้เบิ่งจักเทื่อ บ่แม่นว่ายายธรเลี้ยงไก่ไว้แต่พุ้น ลาวเคยลงคลิปลงอันนี้แล้วไปเนาะ ตุเจ้าสิว่าเนาะ เอา มื้อนี้สิพาไปเบิ่งไก่ค่ะพี่น้อง ก็มาเตรียมอาหารให้มันก่อน บัดนี้ก็สิใส่ บ่มีหัวอาหารดอกพี่น้อง ใส่ฮำกับอันนี้ล่ะให้มันกิน ลางมื้อก็ข้าวเปลือก ลางมื้อก็ข้าวสารเนาะค่ะเนาะ นี่ ก็มาสิมาใส่น้ำแล้วก็ยองให้มันเข้า เพราะมันได้ตอดกินง่ายๆ พี่น้องค่ะ ว่าบัดนี้ยายธรก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งพุ้นล่ะ เป็นจั่งใดเนาะ เลี้ยงไก่ไว้ ลางคนคือแม่นลืมแล้วบ่ คือเอฟซีใหม่บ่รู้ว่ายายธรกับวิถีอยู่บ้านนอกเฮาเนาะพี่น้องค่ะ ก็ยังเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา เบิ่งอีแม่น่ะย่างนำก้นยายธร <laughs> นี่ค่ะพี่น้องค่ะ รกไก่ยายธรตั้งแต่สมัยพุ้นเฮ็ดคอนเทนต์ ตั้งแต่เฮ็ดรกเฮ็ดหยังพุ้นเด้พี่น้อง ตั้งแต่เลี้ยงอนุบาล ตั้งแต่เลี้ยงน้อยๆ เด้ ไก่ซุมนี้ก็ได้นี่นะ ใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง ใหญ่แล้ว บัดนี้ซุมออกรุ่นมา อันก็ปล่อยให้แม่มันเลี้ยงเอานำนะคะพี่น้อง คันเก็บอันน้อยๆ มาใส่นำกันนี่มันตอดกัน ก็เลย อย่ามันเถาะ ให้มันแม่มันเลี้ยงนำแน่นี่ ซุมนี้มันเลี้ยงอันจับออกจากแม่มันเลี้ยงมาแต่น้อยๆ มันสิเป็นไก่ไทยเฮานี่แหม ผสมกับไก่แก้มะนึงพึ่งพืชพี่น้อง โตน้อยโตใหญ่ค่ะ เห็นบ่ คันมาเห็นจั่งซี้ก็คือทรงแบบบ้านนอกเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลางคนก็เลี้ยงแบบว่า เลี้ยงมันต้อง มันบ่แม่นหยังพี่น้อง เฮามีที่มีทางน่ะแหม เฮาก็เฮ็ดไร่ใส่นา มีข้าวปงข้าวเปลือกจั่งซี้ เฮาก็อยากเลี้ยงไว้จั่งซี้นะ ถามว่ากินบ่ บ่ค่อยกินปานใดพี่น้อง เลี้ยงไปซื่อๆ เด้เดี๋ยวนี้นะ นี่ ส่วนมากพ่อใหญ่ยายธรล่ะพี่น้อง ลาวสิมานี่ เกลือ ยายธรก็แทบจะบ่ค่อยมีเวลาดอก มื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดคอนเทนต์สู่พี่น้องเบิ่งก่อนนะ เลี้ยงไก่บ้านเป็นจั่งใดซะว่า เลี้ยงตั้งแต่พุ้น <laughs> เห็นบ่พี่น้องนี่ เลี้ยงไว้ไม่ค่อยกิน บ่จักสิกินมันพี่น้อง บ่แม่นหยังดอก บัดเลี้ยงไปซื่อๆ เด้เดี๋ยวนี้นะ เลี้ยงแล้วก็ฮักก็แพง ยายธรบอกว่า ตู้ เจ้าคือบ่ปล่อยมันออกโลด เหลือโตนมัน ลูกว่าถ้าเลี้ยงมันแล้วแม่ ปล่อยไปมันสิหากินบ่เป็นเด้ มัน โอ้ ก็ค่อยปล่อยมันล่ะเนาะ นี่บ่พี่น้อง มีแต่โตใหญ่ๆ โตน้อยก็มี อยู่นำกันนี่ ก็ค้ำก็คูณให้เด้อ ได้มานั่งเบิ่งจั่งซี้ก็รีแลกซ์เด้ค่ะพี่น้องนี่นะ อีกมาเบิ่งพี่น้องจ๋า ย่างสิพาพี่น้องย่างมาเบิ่งอีกนี่ เป็ดแม่เบิด เป็ดแม่เบิดของย่ายายธรค่ะพี่น้อง อันซุมนี้ก็ใหญ่เอา
โอ้ ใหญ่หลายแล้วตัวนี้น่ะ
เริ่มใหญ่แล้ว ใส่เสื้ออ่อง
ใส่เสื้ออ่อง ใส่ปีกบ่แห้งแล้วตัวนี้น่ะ
คันแม่นปล่อยลงไฮ่นากิน
โอ้ย เก่งจังเลย เป็ดแม่เบิดคือว่าหั่นบ่
ก่อนยามนั้นปล่อยลง
เป็ดแม่เบิด เป็ดแม่เบิด
นำนาก็สิแฮงสิอ้วนไวนี่นะ เลี้ยง
ใหญ่ไวๆ โตไวๆ เลย ใหญ่ไวๆ โตไวๆ เลยเด้อ
พามาเบิ่งดูซื่อๆ พี่น้องนี่ แล้วก็จะมาให้เป็ดเทศ ก็สิเอาแต่ฮำให้มันละลาดอกพี่น้อง พ่อใหญ่ยายธรลาวก็ลางเทื่อลาวก็ถิ่มข้าวเปลือกให้มันบึบเลิด มีบ่หลาย เป็ดเทศก็ได้ สี่ห้าแม่ห้าโตนี่ล่ะ สิมาให้ บ่แล้ว บ่แล้วพี่น้องขา เหลือไก่ซุมอยู่ทางนอกโลกอีกเด้อบัดนี้ ข้าวสารบัดนี้ซุมนี่ ข้าวสารแหน่ ข้าวเปลือกแหน่ นี่ล่ะ อยู่บ้านอยู่ซอง เลี้ยงซื่อๆ เลี้ยงถิ่มเลี้ยงทุ่ม เลี้ยงแต่สูสิอยู่ สูบ่อยู่ สูสิตาย แล้วแต่สูสิตาย บ่แม่นว่าสิเอามากินบ่ขายเด้พี่น้อง เขาถามขายจั่งซื้อ เขาบ่ถามขายก็เลี้ยงไปตามกระเยิมนี่แหล้วค่ะพี่น้อง นี่ล่ะเนาะ บ่ได้เอามาสู่เบิ่งโดน